AunPun Vlogs
น้องอันปันคะ ตื่นได้แล้วค่ะ
อะไรอะคะ
วันนี้แม่จะพาน้องอันปัน ไปวัดไปทำบุญกันค่ะ
โอเคค่ะ แต่ไปตอนไหนอะคะ
ไปตอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูต้องไปอาบน้ำเตรียมตัวนะคะ
แต่หนูต้องไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นแม่ให้เวลาน้องอันปันอาบน้ำแต่งตัว สิบห้า นาทีพอไหมคะ แล้วเราก็จะไปวัดพร้อมกัน โอเคไหมคะ โอเค ไปค่ะ
Fifteen minutes later.
หนูทำไหมค่ะ หนูอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ
มาค่ะ งั้นเดินออกมาเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห นี่เสร็จ อาบน้ำแต่งตัวสวยเลยนะ พร้อมไปวัดแล้วใช่ไหมคะ โอเค งั้นเราไปขึ้นรถกันเลย
เมื่อวันนี้เราจะไปทำบุญกันค่ะ
ไปทำบุญที่ไหนคะ รู้ไหมเอ่ย
ไปทำบุญ ที่วัดค่ะ
วัดหลวงพ่อโสธรค่ะ แล้วน้องอันปันพร้อมหรือยังคะ
ทำแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรารอ พ่อขับรถถึงก่อนนะคะ
ใช่
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วค่ะ
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วค่ะ
One hour later.
อันนี้เราถึงที่ทำบุญแล้วค่ะ
โอเคเลยค่ะ
นั่งเลยค่ะ
โอ้โห
สวยมากเลยค่ะ
ปึ๊บ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่วัดหลวงพ่อโสธรกันค่ะ
วันนี้เราจะ จะเข้าไปค่ะ
เราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อโสธรในโบสถ์กันนะคะทุกคน กราบพระด้วย อีกทีนึงค่ะ กราบอีกทีนึง เออ สาธุ อ่ะ น้องอันปัน เอาแขวนเลย
อ่าไปแล้วก็เข้าไปปิดทองข้างในลูก
ไหนค่ะ
เอาแปะค่ะ อ่า อ่า
Okay.
อ่าอ่าเอาไปเดินไปค่ะ
แล้วสาธุด้วย สาธุด้วย
ตอนนี้เราทำบุญเสร็จแล้วเราจะไปซื้อลอตเตอรี่กันค่ะ
ไหนคะ
อะไรจ้า
มันมีแบบใบเดียวไหมคะ
ไม่มีเลยพี่มีเป็นสองใบ
สองใบหมดเลยเหรอ ค่ะ เอาอันนี้แหละ
ก็สวยเอาเลขอะไรจ้ะ เอาไหนดึงเลย ดูดูดูก่อนนะ ดูก่อนนะ เอาอันไหน อ่ะดึงถ้าเอามานั้นก็ดึงเลยจ้ะ ถูกไหม